ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าความจริงมันเปิดมาชัดเจนแล้วล่าสุดไทยเราก็เหนือกว่าเขมรเยอะมากในเวทีโลกที่ฮุนเซนนั้นถึงกับออกมาตรอมใจครับเพราะทหารอดอยากและยังมีการเปิดรับบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวที่เป็นแนวหน้าตอนนี้เนี่ยเหมือนยิ่งเปิดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอเกี่ยวกับฮุนเซนยังรวมไปถึงอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับก็มีเรื่องเล่าจากแนวหน้าอีกแล้วที่บอกว่าเขมรออกจากปราสาทตาควายไม่ได้เนื่องจากคนที่วางทุ่นระเบิดนั้นไม่รู้ไปไหนครับเป็นปุ๋ยไปแล้วแล้วคนที่อยู่เนี่ยก็ไม่กล้าออกหลังจากที่ออกมาก็เป็นปุ๋ยไปหนึ่งเพราะว่าไม่รู้จุดที่วางทุ่นระเบิดวางไปมั่วกันหมดนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่สถานทูตจีนและก็ญี่ปุ่นนั้นออกมาเล่นแรงออกมาปฏิเสธออกมาเล่นแรงออกมาปฏิเสธว่าฉันไม่ได้เข้าข้างเขมรครับจากที่สื่อของเขมรปล่อย fake news ว่าญี่ปุ่นจะส่งโดรนให้ไทยว่าญี่ปุ่นสนับสนุนไทยแต่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็โต้ทันทีโต้ทันควันเรียกว่างานนี้เขมรรอดยากมากๆกับเวทีโลกกับเวทีนานาชาติโดยในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข่าวดีกันก่อนโดยเฉพาะการจัดประชุม JBC ครับหรือเรียกว่าการเจรจาระหว่างไทยเรากับเขมรก็อัปเดตออกมาล่าสุดนะครับก็ปรากฏว่าบรรลุความเข้าใจในการประชุมระดับครม.หรือว่าระดับกระทรวงซึ่งตอนนี้ความเห็นตรงกันแล้วนะครับจ่อที่จะเสนอเอกสารให้ประธานซึ่งตอนนี้ความเห็นตรงกันแล้วครับจ่อที่จะเสนอเอกสารพิจารณาแต่เราก็จะไปไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับต้องให้เขมรนั้นถอนกำลังลงเพราะว่าตอนนี้เติมกำลังมาเยอะเหลือเกินครับในแนวหน้าตลอดทั้งแนว800กิโลเมตรเนี่ยโอ้โหเติมมาประมาณ 120,000 คนเรียกว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรซึ่งเราก็ไปไว้ใจเขมรไม่ได้ซึ่งอัปเดตเกี่ยวกับการประชุม JBC นะครับก็ต้องบอกว่ามีความคืบหน้าเยอะจริงๆเพราะหลังจากเมื่อคืนนี้ครับประชุมกันแบบดุเดือดเลยทั้งฝั่งไทยเรายื่นข้อเสนอไปฝั่งกัมพูชาก็บอกว่าฉันรับไม่ได้เป็นบางข้อก็เลยต้องมาประชุมกันต่ออีกรอบหนึ่งในวันที่6สิงหาคมก็คือวันนี้นี่เองจนกระทั่งมีข่าวดีออกมาต่อทั้งสองฝ่ายนะครับเรียกว่าสามารถสรุปข้อตกลงกันได้และปัจจุบันเองก็อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารนะครับและก็มีการย้ำออกมานะครับว่าเป็นข้อตกลงของฝ่ายเลขานุการร่วมกันไม่ใช่ข้อตกลงสุดท้ายนะของการประชุมนี้โดยฝ่ายไทยเราเนี่ยจะนำเรื่องที่เป็นข้อสรุปเนี่ยตกลงกับฝ่ายกัมพูชามาให้กับทางประธานไปพิจารณาก่อนจะนำไปเสนอเข้าสู่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.โดยพอประชุม GBC เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะทำเอกสารและลงนามกันในวันที่7สิงหาคมนี้โดยมีชาติสังเกตการเนี่ยอยู่2ชาติมหาอำนาจนะครับก็คือจีนกับสหรัฐอเมริกาที่ยังค้านยันกันอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นเขมรเป็นฝ่ายเชิญมาไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะครับก็เลยต้องเชิญมหาอำนาจทั้งจีนและก็สหรัฐเนี่ยมาร่วมวงถกครั้งนี้ด้วยและไทยเราก็ได้ออกมายืนยันว่าเราไม่มีการเสริมกำลังทหารมีเพียงเสริมที่มั่นของทหารเท่านั้นนะครับในพื้นที่บางส่วนและก็ยังเข้มงวดกับการสกัดกั้นโดรนก่อนจะผ่อนปลนในวันที่15สิงหานี้ก็คือเป็นโดรนทางการเกษตรของชาวบ้านที่จะใช้หว่านปุ๋ยจะใช้ทำเกี่ยวกับการเกษตรซึ่งเราก็ยืนยันเลยครับว่าเราไม่ได้มีการเสริมกำลังเลยอย่างเช่น เรามีอยู่ 20,000 ตั้งแต่การปะทะกับเขมรหรือว่าจนวันสุดท้ายของการหยุดยิงเราก็ยังมีอยู่ 20,000 เราไม่ได้เติมนะครับแต่ว่าเราโยกย้ายมากกว่าโยกทหารที่เยอะจากฝั่งนี้ไปอยู่อีกฝั่งนึงไปอยู่อีกฐานนึงแบบเนี้ยเราไม่มีการเติมไม่เหมือนกับเขมรที่เติมมาเติมมาแล้วก็พร้อมหนุนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนับแสนคนนะที่เขาพร้อมที่จะปะทะกับเราแนวชายแดนพอพูดถึงแนวชายแดนแล้วครับเรื่องราวล่าสุดที่มีอัปเดตออกมาก็เป็นทางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยซึ่งท่านเองก็ได้มีการแสดงจุดยืนของกองทัพครับพร้อมกับยืนยันว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงในกองทัพเนี่ยเห็นพ้องตรงกันว่าเราจะไม่ถอนกำลังอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นครับโดยทั้ง11จุดเนี่ยเราจะทำแบบเดียวกันก็คือวางรั้วลวดหนามและก็นำกำลังไปวางไว้ทั้งบนภูมะเขือก็เช่นกันเพื่อป้องกันการกระทำที่ไม่เรียบร้อยต่อแผ่นดินและยังยืนยันอีกนะครับว่าเราจะอยู่ในเขตประเทศไทยไม่ได้มีการลุกล้ำหรือว่ายึดพื้นที่นอกประเทศซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลและก็กองทัพอยู่แล้วแล้วเมื่อมีนักข่าวเนี่ยถามว่ามีโอกาสสูงไหมที่เราจะจัดระเบียบชายแดนทางแม่ทัพภาค2ก็บอกว่าเราก็จะจัดระเบียบไปเรื่อยๆนะครับส่วนการเจรจาอะไรที่ยั่งยืนก็ให้เป็นเรื่องของรัฐบาลซึ่งเราอยู่ในเขตประเทศของไทยเนี่ยไม่ได้ลุกล้ำอธิปไตยนอกประเทศเนี่ยยืนยันชัดเจนเสียงแข็งเลยครับกับแม่ทัพภาคที่2ว่าเรา11จุดที่เรายึดมาได้เนี่ยเราก็จะอยู่ตรงนี้และก็ไม่ได้ออกไปไหนด้วยคือในช่วงที่ทางแม่ทัพครับได้ไปตรวจเยี่ยมฐานภูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้ก็ได้มีการพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังคงมีกลิ่นศพของทหารกัมพูชาอยู่ส่วนหนึ่งโดยเราเองก็ได้ประสานไปยังกัมพูชาแล้วครับว่าให้จัดทีมมาเก็บร่างของทหารหน่อยเพื่อที่จะกลับไปทำพิธีให้เกิดความเรียบร้อยส่วนกระแสที่ว่ามีการสั่งให้ทหารไทยนั้นนำปูนขาวไปเทป้องกันเชื้อโรคทางแม่ทัพก็บอกว่าเราได้หาวิธีดับกลิ่นนะครับเพื่อให้สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่เป็นพิษโดยเฉพาะโรคระบาดต่างๆเนี่ยมันเสี่ยงจริงๆนะครับสำหรับคนคนหนึ่งที่เน่าไปแบบนี้โอ้โหแล้วไม่ใช่เพียงแค่ร่างเดียวด้วยมีหลายร่างมากนะครับนับร้อยนับพันซึ่งทหารไทยเราตอนนี้ก็เรียกร้องเป็นอย่างมากก็คือแมสต้องการแมสสุดๆนะครับชั้นเดียวเอาไม่อยู่ต้อง2ชั้นเพราะกลิ่นแรงมากแต่ว่าก็ต้องทนนะครับเราจะไปทิ้งฐานไม่ได้เพราะเขมรพร้อมลุกฮือมาเหมือนกันแล้วเหมือนเขาจะเป็นแผนด้วยนะเป็นอาวุธชีวภาพเลยครับให้เราอดทนดมแบบนี้ซึ่งก็ยังมีเรื่องเล่าจากแนวหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนตลอดแนวเลยบางฐานบางพื้นที่เนี่ยทหารเขมรนะครับเอาร่างของเพื่อนไปนอนไว้ในต้นน้ำลำธารซึ่งเพื่อที่จะไม่ให้ทหารไทยเราเนี่ยใช้ลำธารหรือว่าใช้น้ำตัวนี้แล้วเราปกติเราใช้อยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ใช้คือไม่ให้เกียรติทหารด้วยกันเลยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องเล่าครับที่ต้องพูดถึงกันคือล่าสุดทหารไทยเราเนี่ยออกมาพูดเลยครับว่าตอนนี้ทหารเขมรติดอยู่ในปราสาทตาควายออกมาไม่ได้เพราะว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดซึ่งก็เลยต้องตะโกนขอข้าวจากทหารไทยเราคือเรื่องนี้เนี่ยออกมาจากทางฝั่งแนวหน้าเลยนะครับที่ออกมาอัดคลิปบอกว่าโอ้โหตอนนี้เขมรอยู่ในปราสาทแล้วออกมาไม่ได้นะครับเพราะคนที่ วางทุ่นระเบิดเนี่ยไม่รู้ไปไหนครับแต่คนที่ไม่ได้วางยังอยู่ซึ่งคนที่ไม่ได้วางเนี่ยก็ไม่กล้าออกมาครับถ้าเกิดเหยียบไปปั๊บตุยทันทีนะครับเป็นปุ๋ยทันทีโดยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องประเด็นสำคัญเลยคือเขาบอกว่าคือในช่วงการปะทะกันแนวตาควายเนี่ยทหารไทยของเราสามารถยึดปราสาทได้ยึดได้แล้วนะครับเรายึดได้แล้วนะแต่เราก็ต้องถอยร่นเพราะบริเวณพื้นที่ตาควายเนี่ยมันเป็นที่ต่ำกว่าเนิน350นะครับทำให้เขมรเขาเห็นเป้าเราง่ายเราก็เป็นเป้านิ่งเขาจะโจมตีตอนไหนเนี่ยมันก็อันตรายต่อเราซึ่งเราก็เลยมีการประสานงานว่าให้เขมรนั้นมาเก็บร่างของเพื่อนออกหน่อยเราจะได้จัดระเบียบปราสาทแต่เขมรไม่ยอมเก็บไม่ยอมมาออกนะครับแต่ว่ายังมีการวางทุ่นระเบิดตลอดรอบแนวเลยบวกกับเข้าไปอยู่แบบที่ว่าไม่เก็บร่างเพื่อนเลยครับเอามาป้องกันทหารไทยเราแทนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเองทำก็ออกมาไม่ได้คือจะมาขอข้าวไทยเรากินแต่ว่าไม่เคยสำนึกบุญคุณเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับแล้วเมื่อวานตอนเย็นก็มีข่าวออกมาว่าคนที่อยู่ในปราสาทตาควายเนี่ยเดินออกมาเหยียบกับระเบิดของพวกเดียวกันเองแล้วเท้าเนี่ยเหมือนจะฉีกออกไปเลยนะครับเพราะว่าใส่รองเท้าแตะส่วนอีก2คนเดินไปทำธุระส่วนตัวแถวปราสาทตาควายครับแต่ว่าเจอต่อหลุมต่อยตายไป1คนตายเลยนะครับคือไม่ได้สาหัสนะแต่ว่าตายเลยพิษสงของต่อหลุมเนี่ยถ้าเกิดใครเจอใครเคยได้เห็นก็น่าจะรู้ว่ามันร้ายแรงมากมันต่อยเป็นรังเลยนะไม่ได้ต่อยตัวหนึ่ง2ตัวแต่ว่ามันรุมเลยเรียกว่ากลำติดจรวดจริงๆนะครับพอแย่งพื้นที่ไทยเราปั๊บทั้งที่เราหวังดีให้มาเก็บร่างของเพื่อนเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรไม่ยอมออกนะครับเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยแพรวๆเหลือเกินส่วนนี้ก็คือเรื่องเล่าจากแนวหน้านะครับที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรามาพูดถึงเวทีโลกกันบ้างดีกว่าโดยเฉพาะในโซนเอเชียก็ต้องบอกเลยว่าล่าสุดเขมรมีการปล่อย fake news บอกว่าญี่ปุ่นนั้นเตรียมส่งมอบโดรนติดอาวุธให้กับไทยเราคือปล่อย fake news มามั่วไปหมดจนล่าสุดเนี่ยสถานทูตญี่ปุ่นที่อยู่ในกัมพูชานะครับออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ทันทีก็บอกว่าเป็นข้อมูลเท็จไม่เคยมีโครงการจัดหาและไทยเองก็ไม่เคยร้องขออาวุธจากญี่ปุ่นเลยเนี่ยอันนี้คือเป็นการตอกหน้าแล้วหนึ่งนะครับคือหลังจากที่มีกระแสข่าวลือจากทางฝากฝั่งเขมรในรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าเตรียมจัดหาพร้อมกับส่งมอบโดรนรบให้กับประเทศไทยเราล่าสุด Facebook ของสถานทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาเองนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวโดยระบุว่าสถานทูตญี่ปุ่นครับได้รับทราบเรื่องข่าวลือหรือว่าข้อมูลจากรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยว่าจะจัดหาโดรนติดอาวุธให้กับประเทศไทยซึ่งข้อมูลนี้เป็นเท็จรัฐบาลญี่ปุ่นไม่เคยวางแผนที่จะจัดหาอาวุธอุปกรณ์ดังกล่าวให้กับประเทศไทยเลยและก็ไม่ได้รับคำขอดังกล่าวจากประเทศไทยความช่วยเหลือของญี่ปุ่นจำกัดเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งระหว่างประเทศเท่านั้นหากท่านไม่เผยแพร่ข่าวปลอมนี้เราจะขอบคุณอย่างยิ่งและรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชา และจะต้องการฟื้นฟูสันติภาพโดยเร็วที่สุดเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนชาวเขมรจะกลับมาสู่ชีวิตประจำวันและก็สงบสุขโดยเร็วที่สุดเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ญี่ปุ่นนั้นตอบกลับแบบเจ็บๆครับมีสวนทีโต้ทีอย่างบอกว่าหากไม่เผยแพร่ข่าวปลอมนี้เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างยิ่งซึ่งสถานทูตญี่ปุ่นก็น่าจะรู้แหละว่าเขมรเป็นยังไงถึงกับเตือนเลยนะว่าอย่าเผยแพร่ข่าวปลอมแบบนี้อีกเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เวทีโลกเวทีเอเชียรับไม่ได้แล้วนะครับสำหรับญี่ปุ่นเองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเป็นโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยของเราก็ได้ออกมายืนยันว่าจีนนั้นไม่ได้บริจาคโดรนให้กับกัมพูชาครับและก็บอกว่ารายงานมันเป็นเท็จอันนี้จีนมาปฏิเสธแล้วนะครับหลังจากที่มีข่าวจากเขมรนั่นแหละว่ามีการได้รับบริจาคโดรนจากจีนแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการซื้อเนี่ยจีนก็น่าจะมีเอี่ยวแต่ว่าเรื่องบริจาคนั้นสถานทูตจีนก็ได้ออกมาตอบแล้วนะครับซึ่งเขาก็ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นเลยเขาบอกว่าจากกรณีปรากฏข่าวและก็ภาพที่อ้างว่าจีนบริจาคโดรนให้กับกัมพูชาเพื่อที่จะสนับสนุนปฏิบัติการชายแดนซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับโฆษกสถานทูตจีนก็ออกมาชี้แจงว่าหลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าคำดังกล่าวเป็นเท็จทั้งหมดเลยแล้วก็บอกว่านับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งตามแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานั้นในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรจีนได้ดำเนินการอย่างแข็งขันเพื่อลดความตึงเครียดด้วยวิธีของตัวเองจึงไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆในเรื่องนี้เลยและก็บอกว่าพร้อมที่จะรักษาการสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับประเทศในภูมิภาคทั้งไทยกัมพูชามาเลเซียเพื่อให้มีบทบาทเชิงสร้างสรรค์และการหยุดยิงรวมไปถึงฟื้นฟูสันติภาพเนี่ยนะครับอันนี้เป็นทางญี่ปุ่นกับจีนที่ออกมาโต้และก็ปฏิเสธข่าวลือจากฝั่งของเขมรปล่อย fake news ยังไงครับถึงสถานทูตเนี่ยออกมาตีข่าวรายงานเองว่ามันไม่เป็นความจริงแต่ว่าสิ่งที่เป็นความจริงจากสื่อของเขมรครับก็ได้มีการตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ว่าตอนนี้แรงงานของเขมรที่อยู่ในไทยครับเดินทางกลับประเทศไปแล้วเนี่ย 670,000 คนซึ่งเป็นตัวเลขจากทางฝั่งกัมพูชาเองนะครับแล้วเขาก็บอกว่าจะต้องลงทะเบียนเข้าโครงการฝึกอาชีพโดยเร็วนะเพราะรัฐบาลกัมพูชาเองครับมีงานรองรับ 300,000 ตำแหน่งแต่ว่าคนกลับบ้านเนี่ย 670,000 คนเกือบ 700,000 มีงานรองรับ 300,000 ตำแหน่งเนี่ยโอ้โหแล้วจะไปพอกันได้ยังไงครับก็ไม่แปลกที่เขมรเขาโวยเพราะถ้าเกิดไม่กลับก็จะยึดบ้านยึดที่ดินยึดเงินยึดต่างๆเพิกถอนสัญชาติมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็ยังมีการออกมาย้ำด้วยนะว่าถึงแม้ว่ารายได้จะน้อยกว่าเนี่ยแต่มีประโยชน์ระยะยาวมากมายทดแทนเนี่ยอันนี้เป็นกระทรวงแรงงานของเขมรเองนะครับคือมันคนละโลกกันเลยกับทางฝากฝั่งฮุนเซนครับที่ล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์เชิญชวนภาคเอกชนและก็ผู้ใจบุญร่วมสมทบทุนบริจาคครับช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลแนวหน้าจากกรณีเสียชีวิตในการปะทะชายแดนโดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานการชดเชยตามเงินเดือน9เดือนสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับเฉลี่ยก็ 200-300 US ก็ประมาณ 6,000 ถึง 10,000 บาท ตามขั้นบันไดของตำแหน่ง แต่ก็มีการประกาศอีกครั้งหนึ่งครับบอกว่าภาคเอกชนและก็ผู้ร่วมใจบุญสมทบทุนบริจาคเนี่ยเชิญชวนนะบริจาคให้กับทหารแนวหน้าหน่อยหลังจากทางการไทยนั้นประกาศเยียวยาสูงถึง10 ล้านบาทเรากล้าให้เขมรไม่กล้าให้อย่างแน่นอนแต่ก็มีหน่วยลูกรักของฮุนเซนนะครับหรือว่า BHQ ที่ขึ้นตรงกับฮุนเซนโดยเฉพาะเลยครับก็มีรายงานออกมาว่าจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลกัมพูชานั้น20 ล้านเรียวหรือตีเป็นเงินเนี่ย 161,574 บาทแม้ว่าจะไม่เจอร่างหรือว่าเจอร่างก็ตามส่วนทหารบ้านอีแตะที่มีอายุหน่อยครับบางรายก็ได้เงินบางรายก็ไม่ได้เงินน้อยสุดเท่าที่ผมตามข่าวมาก็ประมาณ400 บาท 50,000 เรียวแถมรัฐบาลของเขมรนั้นปัดความรับผิดชอบไม่ได้สนใจใยดีนะครับแล้วก็ยังมาขอร้องว่าห้ามถ่ายลงนะห้ามถ่ายว่าทหารเสียชีวิตญาติพี่น้องเสียชีวิตแต่การถ่ายของเขาเนี่ยมันเป็นการถ่ายเพื่อขอระดมทุนขอระดมเงินช่วยเหลือหน่อยครับเพราะว่าไม่มีเงินจัดงานในการนำร่างมาประกอบพิธีสำหรับชาวเขมรเองก็อดอยากปากแห้งกันเลยครับตอนนี้แต่ที่แน่ๆถามว่าไทยเราได้เปรียบทุกอย่างไหมเราก็ได้เปรียบทุกอย่างนะครับเพราะเราเป็นฝ่ายตั้งรับและเราตั้งรับแบบมีเชิงส่วนเขมรเป็นฝ่ายรุกแต่ว่ารุกแบบไม่มีเชิงครับไม่มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการเยียวยากะจะรบเอาสะใจจะรบเอาคะแนนนิยมอย่างเดียวสุดท้ายก็แพ้ไทยเราราบคาบเหมือนเดิมซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอการหารืออีกรอบนึงในวันที่ 7 ในการประชุม GBC นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็รอชมรอติดตามกันได้เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย